พระมหาโมคคัลลานะทำได้เสมอเสมอเป็นปกติ 7. อุทกาพิชามนภาพคือเดินบนน้ำได้ ตั้งที่ปฐวีธาตุแล้วอธิษฐาน 8. อากาสาจังกะมนภาพ ยืนเดินนั่งนอนอากาศ ตั้งที่วายโยธาตุและอธิษฐานเอาดังเช่นพระปิณโฑลภรทวาชะและสาวกอื่นๆ 9. สันติเกภาพ ให้ที่ไกลมาปรากฏใกล้คือย่นทาง อย่างนี้พระโมคคัลลานะเนี่ยไปบิณฑบาตต่างทวีป ตั้งที่ปฐวีธาตุ ดังที่ท่านอาจารย์ธบาลท่านอธิบายเมื่อกี้เนี่ย 10. ทูเรภาพให้สิ่งที่อยู่ใกล้ไปปรากฏที่ไกล ทำได้ทั้งตัวเราด้วยสัตว์สิ่งของ ตั้งที่วายโยธาตุแล้วก็อธิษฐาน เหมือนพระพุทธเจ้าผจญ องคุลิมาน 11. โถกภาพ ให้ของมากรวมเป็นสิ่งเดียว พระพุทธองค์อธิษฐานบาท ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ให้เป็นใบเดียวกันตั้งที่ปฐวีธาตุ แม้แต่ประสานกระดูกพระโมคคัลลานะก็ประสานกายได้ คือโถกภาพ 12. พหุกภาพทำของน้อยให้มากเป็นภาพมากหลายอย่างตั้งที่ปฐวีธาตุและอธิษฐานเอา 13. กายวสิกภาพ ประสานกายนอกกับกายในเป็นหนึ่งเดียว ลหุกายะคือกายเบา ลอยเหาะตั้งที่วายโยธาตุและอธิษฐาน กายจะเป็นสุขุมรูปนี่คือการเปลี่ยนกายรูป เปลี่ยนกายรูปทั้งกายเนื้อ 14. จิตตวสิกภาพ ตั้งที่วายโยธาตุและอธิษฐานไปเฉพาะกายในคือนามไปในที่ต่างๆได้ 15. ชูมายิกภาพ บังควันหรือกำบังตัวด้วยเมฆหมอกควัน ตั้งที่เตโชธาตุและอธิษฐานจิตเอา อธิษฐานใจเอา 16. ปัจฉลิกภาพ ให้เกิดไฟลุกโพลงขึ้นที่ใดก็ได้ ท่วมตัวก็ได้ ทำยมกปาฏิหาริย์ ตั้งที่เตโชธาตุทั้งหมดนี้คือการบังคับธาตุด้วยมโนคือใจ ฝึกสมมุติเพื่อให้หลุดพ้นสมมุติ และก็ทรมานมิจฉาทิฏฐิ ต่อไปเรื่องการอธิษฐานบารมีจะสำเร็จได้ 1. สัจจะ ตั้งวจีสังขารคือวาจา 2. ธรรมะ ความสามารถในการใช้สติบังคับใจหรือกายในให้อยู่ในอำนาจ คือเข้าถึงกายในได้ คืออัสสาสะปัสสาสะ คือกายสังขารกายสังขารจัดเป็นรูป แล่นเข้าถึงกายใน และตั้งอยู่ได้ตามประสงค์ 3. จาคะเสียสละ ร่างกายชีวิตถวายเป็นพุทธบูชาที่เราทำกันอยู่นี้แหละ ส่วนการฝึกใต้น้ำคือฝึกมรณานุสติคือฝึกตาย และจาคะก่อนกล่าววาจา ถวายลมหายใจสุดท้ายแล้วทำสมาธิใต้น้ำเอาดวงกสิณที่ทำบนบกได้แล้วลงไปในน้ำ ทำจนดวงไม่หาย เอามาใช้อธิษฐานทำอปมัญญาเพื่อก้าวสู่การปฏิบัติโพชฌงค์ คือองค์ธรรมตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าและปฏิจจสมุปบาท ที่นำมาแสดงนี้เป็นผลของสมาธิเป็นขั้นเป็นตอนอย่างนี้ เมื่อเราฝึกอานาปานสติและกายในกาย จะเป็นทางเดินเรียกว่ามัคโค คำว่าทางเดินคือการปฏิบัติตามแนวทางของพระสารีบุตร ท่านแสดงไว้ในปฏิสัมภิทามรรค ว่าให้เริ่มตรงไหน แล้วปฏิบัติอย่างไร ได้ผลอย่างไรไปจบที่ตรงไหน ไม่ใช่ทำเรื่อยไป ไม่มีเป้าหมาย สรุปก็คือได้ปฏิบัติ ปฏิบัติไม่ได้อะไรเสียเวลาเปล่า ต่อไปคำว่าทรัพย์ ที่เราอยู่มากมายและอธิษฐานเอาได้เนี่ยถามว่าทรัพย์มาจากไหน คำว่าทรัพย์ก็คือบุญเก่าเรียกว่าบุญนิธิแปลว่าบุญคือขุมทรัพย์ เป็นบุญที่กองไว้มากมายเกิดจากการสั่งสมในอดีตชาติ อดีตชาติแปลว่าการเกิดที่ผ่านมาแต่ละชาติแต่ละชาติที่มากมาย จนนับภพนับชาติไม่ถ้วน การเกิดแต่ละชาติเราก็มีการสั่งสมบุญไว้เหมือนกับชาตินี้เหมือนกัน จึงเปรียบเหมือนเรามีทรัพย์ฝากธนาคารไว้ ทรัพย์ที่เราฝากไว้จึงเป็นของเรา เมื่อต้องการจะใช้ทรัพย์เราก็เบิกเอามาใช้ คำว่าเบิกเอามาใช้ก็คืออธิษฐานเอา วิธีการทำอย่างไรเราก็ต้องทำสมาธิเพื่อให้สายบุญของเราเนี่ยในปัจจุบันไปเชื่อมบุญเก่าที่เรียกว่าขุมทรัพย์เดิมนั้นไหลออกมาเหมือนน้ำเชื่อมน้ำ ให้เราได้ใช้อาบกิน ถามว่าบุญเก่ากับบุญ ถามว่าบุญเก่าเก็บไว้ที่ไหน คำตอบก็คือเก็บไว้ที่ใจ ทุกคนมีใจกันทั้งนั้น ต่างคนต่างเก็บต่างคนต่างมีบุญต่างคนต่างมีใจดวงเดียวใจไม่ได้มีหลายดวงที่หลักพระพิธรรมท่านแสดงไว้ว่ามี89ดวงหรือ121ดวงนั้น นั่นคือหมายถึง เพราะเกิดจากอารมณ์ หลายอารมณ์นั่นเองแต่ใจจริงๆมีดวงเดียวใจดวงเดียวนี้แหละเก็บบุญไว้เก็บบาปไว้เรียกว่าอนุสัยกิเลสหรืออาสวะกิเลส มีลักษณะหมักดองนอนเนื่องไว้อยู่ในใจเป็นตะกอนนอนก้นอยู่ การทำสมาธิคือการทำบุญให้ใจสงบผ่องใส ใจจึงมองเห็นตะกอนนอนก้น บุญกับบาป ถามว่าอยู่ด้วยกันได้ไหม รวมกันได้รวมกันไม่ได้ เหมือนน้ำกับน้ำมัน อยู่แต่อยู่ในขวดเดียวกันได้ แต่รวมเป็นพวกเดียวกันไม่ได้ บุญเกิดจากสมาธินั้นมีพลังมากเรียกว่าพลังสมาธิ และเป็นบุญเพื่อบุญ จึงเชื่อมบุญเก่าบุญเดิม รวมกับบุญใหม่ บุญปัจจุบันชาตินี้เป็นบุญเดียวกันเหมือนสายน้ำที่ไหลมาจากที่ต่างๆเมื่อรวมกันแล้วจึงเรียกว่าเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน แยกไม่ออก ในเรื่องนี้ นิธิการคาถาท่านแสดงถึงเรื่องการปลูกฝังของบุญของชายและหญิง จะปลูกฝังด้วยวิธีใด เมื่อปลูกฝังแล้วจะมีผลเป็นอย่างไร ใช้คำว่า ยัสสะทาเนนะสีเลนะสัญญเมนะทเมนะจะ นิธิสุนิหิโตโหติอิทยาปุริสัตวา ปุริสัตวาแปลว่าขุมทรัพย์คือบุญของผู้ใด เป็นหญิงก็ตามเป็นชายก็ตาม ปลูกฝังไว้ดีแล้วคือปลูกฝังด้วยอะไรด้วยทานด้วยศีล ปลูกฝังด้วยความสำรวมและความฝึกตน คำว่าสำรวมและฝึกตนนั้นก็คือสมาธิ เอโสนิธิสุนิหิโตแปลว่าขุมทรัพย์ชื่อว่าปลูกฝังไว้ดีแล้ว เอสะเทวมนุสสานังสัพพกามทัตโทนิธิแปลว่าบุญนิธิคือขุมทรัพย์นั้นให้สิ่งที่ต้องการทุกอย่างแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ยังยังเทวาภิปัตเถนติสัพพเมเตนะลปติ เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายปรารถนานักซึ่งผลใดๆผลนั้นๆทั้งหมด อันตนย่อมได้ด้วยบุญนิธิ คือขุมทรัพย์นั้น คำว่าปรารถนานั้นปรารถนาอะไร สุวรรณตา สุสรตา ปรารถนาผู้มีผิวพรรณงามผู้มีเสียงไพเราะ สุสันทานังสรูปตาปรารถนาผู้มีสวดทรงดีผู้มีรูปสวย อาธิปัจจังปริวาโรปรารถนาความเป็นผู้ยิ่งใหญ่ ปรารถนาความเป็นผู้มีบริวารอิทธผลทั้งปวงนั้นอันเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ย่อมได้ด้วยบุญนิธิคือขุมทรัพย์ ปเทสรัชชังอิสริยัง ปรารถนาเป็นพระราชาของประเทศ จักรวัติสุขังปยังปรารถนาเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ และความสุขอันเป็นที่พึงใจ เทวรัชชัมปิทิเพสุ ปรารถนาเป็นพระราชาแห่งเทวดาในทิพกายทั้งหลาย อิทธผลทั้งปวงนั้นอันเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายย่อมได้ด้วยบุญนิธิคือขุมทรัพย์นั้น มานุสิกาจะสัมปติเทวโลเกจยารติ แปลว่าปรารถนาสมบัติเป็นของมนุษย์ด้วย สมบัติอันบุคคลพึงรื่นรมในเทวโลกด้วย คำว่าสมบัติเป็นของมนุษย์ด้วยตรงนี้แหละที่เราฝึกสมาธิเพื่ออธิษฐานเอา และได้มาโดยบุญจึงไม่ใช่โลภ คือไม่รู้จะโลภไปเอาไปทำอะไร โลภไปทำไมเพราะเรานึกเอาได้ คำว่านึกเอาได้ก็คืออธิษฐานเอา ยาจานิพพานสัมปติสัพพเมเตนะลปติ สมบัติคือพระนิพพานและสมบัติทั้งปวงด้วยอันเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายย่อมได้ด้วยบุญนิธิคือขุมทรัพย์นั้น นิพพานสมบัติเรานึกเอาไม่ได้ แต่ที่ได้เพราะบุญบารมีหรือบุญนิธิ คือบุญเป็นที่รองรับให้เราได้นิพพาน ปฏิสัมภิทา